ศาสนพิธี ธรรมศึกษาชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 พิธีทำบุญ ถวายภัตตาหาร
จริงสิ วันนี้ที่โรงเรียนเรามีพิธีทำบุญถวายภัตตาหารนี่นา
เราสงสัยมานานแล้วว่าพิธีทำบุญถวายภัตตาหารมีที่มายังไง ทำกันมาตั้งแต่สมัยไหน
สงสัยแต่เช้าเลยนะก้อง มา ครูจะอธิบายให้ฟังเอง ความเป็นมาของพิธีทำบุญถวายภัตตาหาร การทำบุญถวายภัตตาหาร เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลและยังนิยมปฏิบัติอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ ครั้งแรกเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารที่เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ พระองค์สดับพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้ว บรรลุโสดาปัตติผล ได้ทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกไปฉันภัตตาหารณพระราชนิเวศ และในคราวพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระพุทธบิดาและพระประยุรญาติที่เมืองกบิลพัสครั้งนั้นมีงานอาวหมงคล อภิเษกสมรสระหว่างนันทราชกุมารกับนางชนบทกัลยาณี พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ได้รับอาราธนาให้เข้าไปฉันภัตตาหารในพิธีดังกล่าว สมัยพุทธกาลยังไม่มีพิธีสวดมนต์เหมือนในปัจจุบัน เมื่อฉันภัตตาหารแล้ว พระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์สาวกจะแสดงธรรมเป็นการอนุโมทนา เพิ่มพูนศรัทธาของทายกทายิกาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อมาพุทธศาสนิกชนในประเทศต่างๆ ได้นำหลักคำสอนในพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในการจัดพิธีทำบุญให้เหมาะสมกับพิธีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เช่น วันเกิด วันแต่งงาน วันขึ้นบ้านใหม่ เป็นต้น โดยยึดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาว่า ผู้ฉลาดปรารภเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทำบุญ จึงมีการทำบุญถวายภัตตาหารพระสงฆ์สืบต่อกันมา
อ๋อ มีที่มาอย่างนี้นี่เอง
แล้วถ้าที่บ้านหนูอยากจะจัดพิธีทำบุญบ้าง ต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
การจะจัดพิธีทำบุญไม่ว่าจะเป็นงานใดเจ้าภาพจะต้องเตรียมการในเบื้องต้นก่อนถึงวันพิธี เพื่อให้การจัดงานนั้นๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การเตรียมการนั้นพอสรุปได้ดังนี้ 1. เตรียมกำหนดการ ก่อนจะจัดงานใดๆ ต้องกำหนดวัน เวลาให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของงาน เพื่อจะได้นิมนต์พระและเชิญผู้มาร่วมงาน ถ้าเป็นงานพิธีทางราชการ หรือเป็นงานใหญ่ นิมนต์พระสงฆ์จำนวนมาก และมีหลายพิธีในงานเดียวกัน ต้องทำกำหนดการจัดลำดับพิธีการเพื่อสะดวกในการปฏิบัติงาน โดยผู้จะทำกำหนดการต้องเข้าใจขั้นตอนของงานเป็นอย่างดี ถ้าเป็นงานเล็กๆ เช่น งานทำบุญบ้าน หรืองานครบรอบวันตายของบรรพบุรุษ ไม่จำเป็นต้องทำกำหนดการ เพียงแต่กำหนดไว้ในใจก็พอ 2. เตรียมบุคลากร คือ เตรียมบุคคลที่จะช่วยงาน โดยมอบหมายหน้าที่ให้ชัดเจน เช่น นิมนต์พระสงฆ์ เชิญประธานพิธี พิธีกร และอื่นๆ ตามความเหมาะสม 3. เตรียมสถานที่ สถานที่จัดงานควรทำความสะอาดหรือตกแต่งให้เรียบร้อย สวยงาม เหมาะสม และเพียงพอแก่ผู้ร่วมงาน 4. เตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีต้องเตรียมให้พร้อมและตรงกับงานนั้นๆ เช่น โต๊ะหมู่บูชา กระถางธูป เชิงเทียน แจกันดอกไม้ ขันน้ำมนต์ ด้ายสายสิญจน์ ที่กรวดน้ำ เป็นต้น 5. นิมนต์พระสงฆ์ การนิมนต์พระสงฆ์ตามคัมภีร์อรรถกถาเป็นจำนวนคู่ เช่น 4 รูป 8 รูป 16 รูป แต่ปัจจุบันส่วนมากนิยม 9 รูป หรือ 10 รูป ครั้นถึงวันตามกำหนด เจ้าภาพและผู้ร่วมงานพร้อมกัน ณ มณฑลพิธี พระสงฆ์นั่งประจำอาสนะแล้ว เจ้าภาพจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล รับศีล อาราธนาพระปริตร ฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เมื่อถึงบทอเสวนาจะพาลานัง จุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ท่านฉันเสร็จแล้ว ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เมื่อพระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำ รับพร และรับประพรมน้ำพระพุทธมนต์จากพระสงฆ์ เสร็จพิธีแล้วส่งพระสงฆ์กลับวัด
หนูเข้าใจแล้วค่ะ อ้อ หนูเคยได้ยินเรื่องการบูชาข้าวพระพุทธ คืออะไรเหรอคะคุณครู
ในพิธีทำบุญที่มีการถวายภัตตาหารพระสงฆ์นิยมถวายข้าวพระพุทธ เรียกว่าบูชาข้าวพระ เกิดจากความเชื่อว่าการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน มีอานิสงส์มาก และเมื่อเราจะบูชาข้าวพระพุทธ ก็ต้องรู้จักคำบูชาและคำลาข้าวพระพุทธด้วย คำบูชาข้าวพระพุทธ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ คำลาข้าวพระพุทธ เสสัง มังคะลัง ยาจามิ
ขอบคุณมากค่ะคุณครู
เอาละ รีบไปเข้าเรียนได้แล้ว เดี๋ยวสาย
ครับคุณครู
ค่ะคุณครู